บันของวัดอีกด้วย
เคยเจออะไรเหมือนคำล่ำลือเขาบ้างไหมคะ
ที่เจอก็คือได้ถ่ายรูปขอดูว่าท่านคือใครอะไรอย่างไรครับผม ครับ
ถ่ายไปกับอะไรฮะ
ถ่ายเข้าไปในเมนครับ
แล้วออกมาแล้วเห็นไหมฮะ
เห็นฮะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับแก้วกรวีนะคะ ในรายการมหัศจรรย์ชีวภาพ by BEDO ค่ะ และตอนนี้เราก็ยังอยู่กันที่จังหวัดน่านนะคะ อย่างที่แก้วเกริ่นไปแล้วค่ะ ว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับศูนย์เรียนรู้ของวิสาหกิจชุมชนชีววิถีค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณลุงชูศิลป์สารรัตนานะคะ รองประธานวิสาหกิจชุมชนชีววิถีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงคะศูนย์เรียนรู้ตรงนี้นี่จัดตั้งเพื่ออะไรคะ
ศูนย์เรียนรู้ที่นี่เราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการเผยแพร่องค์ความรู้ที่เรามีอยู่ในเรื่องของสมุนไพรการนำมาสมุนไพรมาใช้ และก็เพิ่มความหลากหลายทางชีวภาพ
ค่ะ แล้วการเรียนรู้ตรงนี้นี่มีเรียนรู้ในเรื่องของอะไรบ้างคะ
เรื่องสมุนไพร การนำเอาสมุนไพรมาใช้ประโยชน์ การเพาะต้นกล้าสมุนไพรที่หายาก และก็เอาไปแจกจ่ายพี่น้องชาวบ้านเอาไปช่วยกันปลูกและเอามาขายให้เราที่นี่ครับ
ใครคะที่สามารถเข้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้ได้บ้างคะคุณลุง
พี่น้องประชาชนทั่วไปไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย ถ้าท่านใดสนใจก็เชิญได้เลยที่นี่ เพราะว่าเราเป็นศูนย์เรียนรู้ที่ต้องการจะเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรอยู่แล้วครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเขาอยากจะเข้ามาร่วมเนี่ยจะเข้ามายังไงได้บ้างคะ
ประการแรกก็สามารถเดินทางมาอย่างศูนย์เรียนรู้ที่นี่ได้โดยตรงเลย ประการที่ 2 ก็คือสามารถเรียนรู้ผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์ของชีววิถีเราได้เลยครับ
ค่ะ อยากให้คุณลุงฝากอะไรนิดนึงนะคะ
อยากจะมาเรียนรู้กับศูนย์เรียนรู้ของเราที่นี่ในเรื่องของการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็อนุรักษ์พันธุ์ต้นกล้าสมุนไพรด้วยก็เชิญได้เลยที่นี่ครับ
ค่ะ แล้วก็มาพบกับเรื่องราวมหัศจรรย์ที่น่าสนใจได้ใหม่นะคะ ในรายการมหัศจรรย์ชีวภาพ by BEDO ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใหม่ Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power เอกสิทธิ์แห่งผู้นำกำหนดอนาคต
โลกดิจิทัลทุกอย่างเป็นไปได้ อย่างนั้น TMB Digital Banking เราจะเป็นทุกความเป็นไปได้ ที่จะทำให้การธนาคารอยู่กับคุณทุกที่ เพื่อให้ทุกวินาทีของคุณได้ใช้อย่างมีความหมาย TMB เราจึงพัฒนา Digital Banking เพื่อให้คุณใช้ชีวิตได้เต็มที่ในแบบของคุณ TMB เปลี่ยนเพื่อให้ชีวิตคุณดีขึ้น
กบสวนิต Living the Dream Concert and Bangkok Symphony Orchestra ดื่มด่ำกับเพลงอมตะจากศิลปินในตำนาน อาทิ Carpenters Whitney Houston Celine Dion และศิลปินชื่อดังระดับโลกอีกมากมาย ร่วมบรรเลงโดย Bangkok Symphony Orchestra 60 ชิ้น และนักร้องประสานเสียงวงสวนพลู 25 ชีวิต พร้อมแขกรับเชิญพิเศษ 1 และ 2 มิถุนายนนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย จองบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์
สวัสดีครับคุณป้า
นี่เลย
ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ 100%แชมพูปิดผมขาวโลแลนเนเจอร์โค้ดทำให้ผมนุ่มสลวยไม่แห้งเสีย
ธรรมชาติ ธรรมชาติ
แชมพูปิดผมขาวเปิดความหนุ่มสาวด้วยธรรมชาติ
ผมอยู่ญี่ปุ่นชอบกินสาหร่าย ผมอยู่เมืองไทยกินมันฝรั่งแปลงกรอบกรอบก็มีสาหร่ายญี่ปุ่น มันฝรั่งกรอบกรอบเนื้อแน่นมีสาหร่ายญี่ปุ่นอร่อยจุใจกรอบกรอบหอย
โดนเต็มเต็มเข้มสดชื่นแบบ Fisherman's Friend Fisherman's Friend เข้มสดชื่นไม่เหมือนใครจากอังกฤษ
สนับสนุนโดย แนะนำปีโป้ถ้วยใหญ่ ใหญ่สะใจ อร่อยได้เยอะ ปีโป้ถ้วยใหญ่ ตักอร่อยหลากอารมณ์ ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอัน จากอ้วยอันโอสถ มีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่ว